ตีหนึ่งออกสองก็ วัดไปสองหัวไม้ก็ ตีครั้งที่สามอย่างเงี้ย จนถึงสิบถ้าไม่ถึงถ้าถึงสิบแล้วไม่ ยังไม่เข้าประตูก็ถือว่าให้เขียนที่สิบ บันทึกไว้ที่สิบแต่ว่าไม่วงกลม ไม่วงกลมสิบเพราะเดี๋ยวเราจะต้องบันทึกเองเป็นว่าบันทึกกันเป็นว่าเนี่ย เป็นไหมครับ นี่นี่ นะครับ ถ้ามันออก โดยมารยาท เวลาจะตีให้เอาลูก ให้มือจับลูก ให้เอามือจับลูก แล้วไปวางนะครับ อ่าต่อไปลูกนี้
หมายเลขสองตีครั้งที่สามค่ะ
ครั้งที่สาม อ่า mark ลูก mark อ่า วัดเข้ามาสองหัวไม้ หนึ่งสองวาง มันก็จะเพิ่มไง เพิ่มแต้ม
หมายเลขสามตีครั้งที่สี่ค่ะ
เอ๊ะไม่สี่มั้ง
ครั้งที่
สาม
ไป
อ่า
ครั้งที่สี่ค่ะ
ไหนตีมากี่ครั้งละ
อันนี้ อันนี้จะตีครั้ง
อ่าสี่ก็สี่อ้าวไม่รู้ต้องขีดให้ถูกต้องด้วย ครั้งที่สี่
หมายเลขสองตีครั้งที่สี่ค่ะ
นิดเดียวอ่าต่อครั้งที่ห้า มันเข้าไม่ได้หรอกมันต้องวางอีกที เออมันต้องวางอยู่แล้วมันไม่มีรูอ่า อ่าครั้งที่หก จบหก อ่านี่แหละ ไปเลยไปนี่เลยไปเกตที่สอง มาเกตที่สองต่อ
หมายเลขสามตีครั้งที่หนึ่งค่ะ แล้วแต่ หมายเลขสอง หมายเลขสองตีครั้งที่สามค่ะ หกสี่
เก่งมาก เหี้ย
กะเอาให้เข้าแต่มันไม่ตีครั้งที่
คนที่หนึ่งตีครั้งที่ห้า
อ้าวจบได้เลยลูกจบได้เลย โอ บี บอก โอ บี ก็ขีดที่ โอ บี ยังไม่จบ อ่าหกละต่อไปเจ็ดจบเจ็ด ขีดที่เจ็ดแล้ววงเจ็ด
แล้วเขียนข้างบนว่า
อืม สวยดีมาก
หมายเลขสาม
เพิ่มลูกที่สี่เฉียดเสาไปนิดเดียวจริงๆ วันนี้มีความสุขมากครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมแล้วก็ร่วมลุ้นไปด้วยกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ จะเปิดเข้าไปลูกนี้ตัดเข้ามาที่กลางออกมาเรนหน้ากรอบเขตโทษยิงสวนเข้าไป
โอ บี เอ้ยยัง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 
เรียนให้เราไปแข่งพูดเหรอ
ฮะ ชัยนรงค์นะครับ คมสีแก้วขอชาญนรงค์นะครับขออภัยที <laughs> ตีหนักก่อน เซ็งจริงๆเอาจบเกมนะครับไทยแพ้
ค่ะ
ตีครั้งที่สามตี
อ่า
ไม่ออก
เนี่ย หมายเลขหนึ่งตีรอบที่สาม
ไปเลย ไป ไม่ออกเนี่ย
ตอนนี้
สองธงก็สี่สิบเมตรสามธงก็หกสิบเมตรเลยเข้าไปก็แปดสิบเมตร
จะสอนเทคนิคนะครับ
การขึ้นหัวไม้มันอยู่ที่เราเราจะขึ้นหัวไม้เท่าไหร่ ลักษณะการขึ้นหัวไม้ก็คือว่าถ้าสิบเมตรน่ะ การตีเมื่อกี้ผมบอก สิบเมตรขึ้นหัวไม้เท่าไหร่ คือมันเป็นนาฬิกาตรงนี้คือหกโมง ไปนี่คือเจ็ดโมง ไปนี่คือแปดโมง ไปตรงนี้คือเก้าโมง เวลาเราตีเนี่ยเราจะตีถ้าสิบเมตรเราก็ขึ้นหัวไม้แค่เจ็ดนาฬิกา ไปหาห้านาฬิกา ถ้า ยี่สิบเมตรเราก็ขึ้นไปแปดนาฬิกาไปหาสี่นาฬิกา ถ้าไปถึง ถ้าสามสิบเมตรเราก็ขึ้นหัวไม้ เก้านาฬิกา ไปถึงสามนาฬิกา นี่คือลักษณะการตีตามทฤษฎี แต่ถ้าสนามหญ้าแห้งอย่างเงี้ยแล้วลงเนินมันอาจจะลดน้ำหนัก เวลาตีเราก็ตี topspin ตียังไงตี topspin ก็ตีบนลูกเพื่อที่ให้ลูกมันกลิ้ง หมุนไปก็ตีตรงๆ อย่างเงี้ยเราตี สมมติขณะนี้เราก็ตีไป ตีตรงๆมาอยู่ด้านนี้มาอยู่ฝั่งนี้ มาอยู่ฝั่งนี้จะได้เห็น หนึ่ง เท้าอยู่ระดับเดียวกับช่วงไหล่ ตีจับไม้แขนตึง เวลาตี ขึ้นหัวไม้ไกลแล้ว เออ เราก็ตีอย่างเงี้ย มันมันมันออกอะ คือพื้นที่อย่างเงี้ยมันมีโอกาสพลาด เพราะมันไกล เฮ้ยเอาลูกไปคุ้มๆหน่อย
เอานาฬิกาเขา
เออเออ
ที่ผ่านมาไม่
เอาขึ้นแค่เจ็ด
ก็ชอบอ่ะชอบไอ้พวกที่
เจ็ดก็คือ แค่นี้เสร็จแล้วเขา
ต้อง
แต่ว่าหนูเล่นกอล์ฟ
ก็ส่งไปแค่นี้
เออ
บ้านหนูเล่นกอล์ฟ
ต้องไปพอมันไป
เออดีอ่ะเล่นกอล์ฟแล้วมันจะง่ายไง
ไป มันก็จะได้สิบเมตร ตัวเลี้ยงก่อน
มันเป็นอันเดียวกันอ่ะทักษะเดียวกัน
เอาไม้นี่ไปตัวกระตีมา
หนูไม่เคยรู้จักจนมาอยู่คือแบบ
อืม บ้านอยู่ไหนเธอ
ตัวยุ่งห้องแล้วกันไปอยู่แดดเนี่ย
อยู่น่านค่ะ
น่านบ้านไหน
อยู่ในเมืองเลยค่ะบ้านกลางเมืองเลย
เออ เหรอ
บ้านพระนีบ
เออเพื่อน กูก็เยอะ
ขึ้นเท่าใดไปแล้วอ่านอยู่ห้าละ
น่าน
รู้จักลุงเสถียรชาติพงษ์ไหม ตีไปกลับ
ไม่รู้จักรู้จัก
ลากเป็นเส้นตรงเห็นไหมนี่เส้นตรงนี่เส้นตรง เห็นไหมลูก มันจะลากอ้อมมาอีกน่ะ ลากเป็นเส้นตรงเส้นหนึ่ง แล้วก็ส่งไปเป็นเส้นตรงเส้นหนึ่ง ส่งของไม่ไปที่เขตเขาอ่ะ เออเสร็จแล้ว แล้วก้มลงไปนะเข่ามันจะหนีบเลยอัตโนมัติมันจะทำให้เราทรงตัวดี เออเนี่ยมันชื่อเหรอ จับได้ อย่าไปจัดเนี่ยค่ะตัว ตัวนี้กดไม้ลงไปหาเขามัน ห้ามก้มค่ะเขามันจะหนีบอัตโนมัติ ไปเกร็ง ห้ามเกร็ง หัวเข้า ผมเข้าเวลาเขายิง ขึ้นมาเรียบเนาะขึ้นมาเรียบถึงลักษณะเขา ถึงบน ทำยังไงให้ไม้เป็นเส้นตรงกับมือ แต่เอียงหน่อยก็ได้คือตรง แขนตรงแต่เอียงไม่ได้ ตรงอีกได้ เออกดลงไป ตามองที่ตี ไปมองลูกไฟ ยื่น เออยื่นกดเออ ยื่นกดยื่นกดเออ ของอย่างเงี้ยมาจาก นี่นี่นี่
เขามานั่งใคร
นี่
หัวไปจ่วยเช็คสกอร์วะ
จบแล้วรอบที่สองนะครับ แต่ว่าสรุปผลอีกครั้งนะครับ นี่
มายิงนี่นะ
กัญญากรจาก
กันจะป้อนกับลูกเบาอ้ายนั่นกะห้องเดียวกับเขานี่กะตัดเออลูกเออลูกสาวเออเว้ยอย่างจะคือออกไง
เอาตีดีแล้ว
จำพอดีหน่อย
ออกมาเลยลูกคน
เราเปิ่นยาวเหยียดพอเขาเลย
เยี่ยม
อีละโอ้มาแต่เมื่อวะอีละ
เอากูมีไปตีได้บ่
บอแล้วหันแดดที่แล้วผมเหมือนเนี่ยรถปีหนึ่งห้านปีปีหนึ่งห้านปีเตรียมหัดเปิดกับไปมาเนี่ย
วาง
มูหลุดหน้าสี่เคนจี้นะ
ฮะ
เสร็จแล้วคนที่สอง
มันมันต้องถอดทุกอย่างออกเพราะว่าอันนี้มันกินไฟหอ
อันใด
ไอ้ไอ้เครื่องมันมันมันสตาร์ท
อ๋อกะ
ครับ
วันผูกอะเอาของไอ้มาน่ะไอ้จากกาแฟไอ้บ้างก่อนหรือว่ากินโก้นี่ หม้อหนึ่งเลยอ่ะไอ้
นี่
หม้อหนึ่งเลยเนี่ย ตั้งนอก
ยิงแว่นนี่ครับ
มาใหม่
ให้ลูกนะบอกเขาอันเดี๋ยวเขาจะว่าวูดบอลอย่ามาดักปิ้งวิ่งวอยก้านเมื่อไหร่ไก่
อันนี้ไงที่ขายเรื่องเบี้ยที่ชุดมวย
อ๋อมาหันมาหันมาหัน
ตัวนี้กู
มาหัน
เออ ไม่เอาโอเคละ
เอาแต่เอา
เยี่ยมมาก
เอาแต่เอาว่า
อืม
ไอ้มูนี่ออกคือชุด อาจารย์เปิดตีไปพุ่นแล้ว
ถึงไหนแล้วจำได้ไหมเค้ก ถึงไหนละของเราจำได้หรอ
ไอ้นั่นเนาะหม้อห้าว
ถึง กำลังเข้ากระดูกเทพค่ะ
กระดูกเทพเท่าไหร่
แปดสิบหกค่ะ
อันนี้ก็ลื้อออกแล้วมาแปลงที่ที่คนที่
คุณวันว่าอ้ายเขาแปลงไม่นี่ก็เหมือนละมาเล่นได้หัววันหัววันแบบ
ไอ้หยังกับกีฬาสีติดแล้วรอดออกเตะฟุตบอลกีฬาสีนี่ก็ละหาเตะ
แปดสิบหกพัทรดนัย ได้ได้
คนตีฟุตบอลเคยคุณนวลเนี่ยกะ
เออ
เปิดมี
แต่ละมวยของฮันนี่กระตึกเป็นปูนนี่แหละ
โอ้ยซักหมีเนาะ
ช่างนี้
อันนี้เป็นไม้นะไอ้ขึ้นไปนี่นะ ไม้แต่มันเป็นซีบเป็นซีบเป็นซีบที่แจกเขาอย่างไปลุบๆลงอย่างเงี้ยเลย
ก็นึกว่าเป็นอาคาร ซีเมนต์
อาคารไม้ หาขนาดนี้เป็นไม้
ต้องทำเรื่องเลือได้ตังค์อย่างนี้
เนี่ยกำลังหาไปอย่างก็ที่ปุ่นเนี่ย
จบแล้วคนที่สาม
ออนขึ้นเพราะว่า
นี่เขายังมีงบซื้อนะ เรา
จะไป
คนของเขาไปมา
นี่คุณน้อนแปลงไว้เถอะ
เอ้ย กูนึกว่าเธอแข่ง
เออนี่ไอ้ลูกดอยงาม มีพานพระละ พระบอกคอจังใหม่ พอกลางแก้นนี่เดี๋ยวมันต้องไปพอเกตถ้าพอเกตปั๊บมันเปลี่ยนองศาไปหน่อยมันไปเลยอ่ะ
ไปตีแหไปเก็บไก่อะ ตุ๊กตัวเก้าอ่ะ
เอาเปิดหมวกกำร้อยกำร้อยมันเปลี่ยน สิบสองเกตร้อย สองเกตร้อย ผมบอก ทักษะที่ถูกต้อง
โอ้ดีดีดี ไม่เอาไม่เอาไม่ออก
เด้งเชือกเด้งเชือก เด้งเชือก
นี่ก็เปิดหอบไปจ้าๆอย่างรถไขอุง
เด้งเชือก